สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาดู
ต่อไปอันที่
กินให้หน่อยดิ
นี่เอา
สอง
เพิ่งได้กำลังจะกลับ
ต่อไปท่าที่สองนะทุกคน นี่วิ่งเลยวิ่งวิ่ง
มาจะ
เอาไป
ถึงนี่9 โมงหรือ10 โมงนี่แหละ
วันนี้ วันนี้ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
บอกว่าพี่ยาออกไปก็นั่งรอ
ต่อไปอันนี้
ท่าที่สาม
อยู่ในรถนั่นน่ะตั้งนานอ่ะสตาร์ทรถได้บอก
เอาเดินม้วนเดินม้วนไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดินม้วน
ตอนแรกสตาร์ทรถอ่ะ น้ำมันหมด
แบบนี้ได้ไหม
มาแล้วบอกว่า เพิ่งได้
ฉากเด็ดเมื่อนี้เสร็จฉากเด็ดเมื่อกี้ทำให้ดูหน่อย
เดี๋ยวมันมาให้เรารอเอง
หันฉากเด็ดเมื่อกี้ทำให้ดูหน่อย เอาใหม่ใหม่ เอาใหม่ใหม่ใหม่ เอาใหม่ใหม่ไม่หมุนตัวเมื่อคืนอะ
เป็นยังไงว่ามันที่
หมุนตัวแล้วก็ริบบิ้นหมุนไปด้วยเอาใหม่ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดิ
เอ้ย
มา
เมื่อกี้อะ เอาอีกเอาอีก
โอ้ยเวียนหัว โอ้ย
เอาริบบิ้นหมดแล้วริบบิ้น
เซฟเลย
<laughs> ขอเวลาแป๊บนึงนะทุกคน
เอาแล้วมันมากินกันยังไง
เร็ว
อ๋อเฮียแบบนี้เฮีย มาไหม
มันต้องแบบนี้เอาพันคออีกพันคออีก
เอาไปเอาไป
เอาใหม่ใหม่เนาะ อันท่าที่สี่นะ หมุนมาหมุนมาเอาจะไปจับ แบบนั้นแหละ
เฮ้ย
ยิมนาสติกหยอกเล่นใช่ปะ ยิมนาสติกอะ
ต่อไปตาอันเล็กอันเล็กมันจะทำได้ไหม
เฮ้ย มากล้องหน่อยมากล้องหน่อยดิ ขอดูหน้าคนหน่อยขอดูหน้าเฮ้ย ทำใหม่ดิทำใหม่ดิ เป็นไง
นี่ก็บอกกินเขาก็ได้ตัวเมื่อวานนี้นี่เปิดกำปั่นก็บอกเคยกินแต่น้ำปั่นสามแก้วอ่ะ
ไหนดูนะยิ้มหน่อย
เดี๋ยวไปเอาเป็นอันใหญ่ว่าง
ไหนดูดิ
มันอดไม่ได้
นี่ อันใหญ่สุดนะ
ลดมาได้หรอ
โชว์ลิปให้ทุกคนดูหน่อยดิ
เขาก็ได้
โชว์ลิปดิ อันนี้ของดิฉันนะคะ
โอ้ย
ไปถ่ายต่อ เดี๋ยวจะไปถ่าย EP 2 ต่อนะ
อุ้ยนายชอบอันไหนรู้ไหม
ตัวเอามา
อย่าใครรอ
อุ้ยแสดงว่าพี่กินตัวนี้เลย
แพ็คของ EP 2 บอกด้วย
อุ้ย
เอาหลุดอีกแล้วเนี่ย ไอโชว์ให้ดูหน่อยอันที่หลุดอ่ะ
แสดงว่าอีบัวเสียอีหมาเลยตัวเต็ม
โอ้โห
คือสวยมาก
ตั้งต่อมาอีกแล้ว
มันยังไงบัวเสีย เหมือนเพื่อนนะไปเปิดร้านน้ำแล้วเพื่อนคนหนึ่งไปซื้อ
อ่ะ เร็ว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 รีบทำ
บอกว่าเอาชาเขียวนะ
เอาพันอีกแล้วพันอีกแล้วพันอีกแล้ว
มันบอกว่ากูไม่ได้เปิดร้านมึงไม่เปิดแล้วกูอยู่หน้าร้านทำไมเอาตอนนี้ที่เฮียทำ
โอ้ยน่ะหักอีกแล้ว หักอะไรทุกที
มันไปทำงานเป็นลูกจ้างอยู่ร้านน้ำแล้วเพื่อนไปซื้อ
พี่รอตรงเลยนะ อันเอาใหม่ดิหนึ่งสองสามปะ
แล้วกินเพื่อนอีกนะ มันบอกว่าบริเปิดร้านมันนี้นะยังไม่เปิดอะไรกูอยู่หน้าร้านมึงเลย
เป็นไงเอาหลุดอีกแล้วหลุดทำไมทุกทีเลยเนี่ย หายไปไหนแล้วหนึ่ง นั่นไงเจอแล้ว
อังกฤษ จำไม่ค่อยได้ว่าสิ
ทำตก ถ่ายไกลนะแต่ว่าถ่ายไกลอยู่นะช่วยพี่อาถ่ายไกลหรือถ่ายใกล้
ช่วงเวลาเนี้ยต้องอยู่ในห้องอย่าลีน่ามันนอน
ยกขึ้นเลย
โบมาอยู่บ้านไม่ได้
มันพันกันมันพัน
พันกันอีกแล้ว
มันพัน
ไม่อยู่คนเดียวนะอย่างว่าวินนะไม่ค่อยได้ลง
ไหนดูซิคนที่พัน
แล้วก็อีเป็นโจทย์ก็เรียกอะไร
ดู มาแกะอีกแล้ว จะได้ทำไหมเนี่ย
อยู่หน้าร้านเดินมาส่งนี่เคยเห็นก็
เอ้ยมา
ว่ามาห้าบุญโจทย์บ่ได้
คนดูรอดูอยู่
ร้านผูร่องอันร้านบัตรนะ
เอ้
เอาลูกมาส่งแล้วห้าบุญโจทย์บ่ได้ที่เคยเห็น
เจ็บ พอได้แล้วมั้ง หยุดหยุดหยุดได้ละหยุดได้ละ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว